อยากเล่นด้วยแล้ว ริต้าอวดภาพน่ารักเบบีน้อยในครรภ์นับวันรออีก2เดือนเจอกัน นับวันรอทายาทคนแรกริต้า ศรีริต้าเผยภาพน่ารักลูกน้อยในครรภ์โชว์แก้มป่อง ยิ้มกิ่ม สุดตื่นเต้นอีก2เดือนเจอกัน อีกไม่นานเกินรอว่าที่คุณแม่คนสวยอย่างนางเอกสาวริต้า ศรีริต้าเจนเซ่นและกรณ์ ณรงค์เดช ก็จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัว และเห็นหน้าค่าตาทายาทคนแรกกันแล้ว หลังจากที่อายุครรภ์ของสาวริต้าเดินทางมาถึงเดือนที่ 7 แล้ว แน่นอนว่างานนี้ทั้งคู่ก็ออกอาการตื่นเต้น และตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะทางด้านว่าที่คุณแม่คนสวยอย่างสาวริต้า ซึ่งล่าสุด 5 มกราคม 2564 เจ้าตัวก็ได้เผยภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย เผยให้เห็นแก้มป่องๆ และรอยยิ้มบางๆ ของเบบีในครรภ์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเผยความรู้สึกว่าอะไรคือความแก้มป่อง ความยิ้มกิ่มของตัวน้อยในท้อง อยากเล่นด้วยมากๆแล้ว อีก2เดือนเจอกันนะคะทำเอางานนี้เหล่าเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนๆ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชมออร่าความคิ้วและความจมูกพุ่งโด่งของเบบีในครรภ์กันไม่น้อยเลยทีเดียว